เคลื่อนตัวไปปราศัยตามสถานที่ราชการต่างๆโดยเมื่อวานนี้นะครับมีการเคลื่อนตัวไปยังสถานที่ ก็ครับสถานเอกอัครราชทูตนะครับประเทศต่างๆ9แห่งด้วยกันนะเพื่อยื่นหนังสือของกลางประกอบไปด้วยอาวุธครับมีอาวุธปืน.45 1กระบอกนะครับมีอาวุธปืนลูกซองไทยประดิษฐ์มีอาวุธมีด4เล่มแล้วก็มียาเสพติดประเภทกระท่อมและยาบ้านะครับเมื่อคืนนี้มีเหตุแทรกซ้อนที่บริเวณสวนลุมพินีนะครับ2เหตุด้วยกัน เหตุแรกนะครับเวลาประมาณ 1:20 น.ขณะที่คุณหัวเพชรนะครับโหราเรืองกำลังเดินทางกลับจากการทำงานที่โรงแรมคอนราดนะครับเดินทางมาตามถนนวิทยุเลี้ยวซ้ายนะครับก็เข้ารักษาตัวเบื้องต้นที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับแล้วก็ได้มาแจ้งความร้องทุกข์ที่สน.ลุมพินี อีกเหตุหนึ่งครับอีกเหตุหนึ่งก็เวลาประมาณ 2:50 น.นะครับบริเวณประตู1สวนลุมพินีเช่นกันนะครับขณะที่คุณวัชรพลนะครับก็แสวงขับรถแท็กซี่จากแยกวิทยุถนนพระราม 4นะครับมุ่งหน้าแยกสารสินมาตามถนนวิทยุนะครับเมื่อถึงบริเวณประตู1ที่สวนลุมพินีก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น1นัดนะครับแล้วก็รู้สึกเจ็บที่บริเวณข้อศอกซ้ายก็รีบขับรถไปที่แยกเพลินจิตนะครับแล้วก็จอดรถตรวจสอบรถยนต์นะครับพบว่ามีรอยกระสุนปืนที่ประตูทางซ้ายมือจำนวน1รูนะครับทะลุเข้าไปในรถนะครับแล้วก็มีกระสุนมีรอยกระสุนปืนที่บริเวณประตูด้านซ้ายอีกหลายจุดด้วยกันนะครับคุณวัชรพลได้รับบาดเจ็บที่บริเวณข้อศอกซ้ายก็เข้ารักษาตัวแล้วก็แจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลลุมพินีเช่นเดียวกันนะครับซึ่งอาจารย์ก็ได้สั่งการในที่ประชุมนะครับว่าแม้ว่าการควบคุมเหตุแทรกซ้อนในบริเวณพื้นที่ต่างๆเนี่ยสามารถควบคุมได้ดีขึ้นนะครับเหตุต่างๆเกิดขึ้นน้อยลงยังไงก็ตามก็ยังมีเหตุแทรกซ้อนเกิดขึ้นโดยเฉพาะที่บริเวณที่จุดชุมนุมที่มีประชาชนชุมนุมมากคือที่สวนลุมพินีนะครับท่านก็ได้สั่งการให้มีการปรับจุดตรวจนะครับมั่นคงนะครับวอร์ทีม3มั่นคงที่บริเวณถนนวิทยุนะครับให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็กำชับบชน.ให้เร่งสืบสวนสอบสวน เกี่ยวกับเรื่องการดำเนินคดีใน2เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับรวมทั้งวางแนวทางการป้องกันให้ดีขึ้นนะครับนอกจากนี้ครับในส่วนของนายทหารประสานงานนะครับก็ได้รายงานในที่ประชุมเกี่ยวกับการปรับวางกำลังจุดตรวจของทหารนะครับทั้ง 88 ตำบลนะครับให้อยู่ในบริเวณที่เหมาะสมยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การชุมนุมที่มีบรรยากาศการชุมนุมที่พัฒนาไปในแนวทางที่ดีขึ้นนะครับยังไงก็ตามครับเจ้าหน้าที่ทหารยังคงออกเดินตรวจตราในจุดต่างๆเช่นเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของการรายงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับ
พี่เปิดรูปให้ดูอีกทีได้ไหม
เป็นข้อซักถามขึ้นไม่มากนะครับอย่างเมื่อคืนนี้มี2เหตุนะครับแล้วก็เป็นเหตุใช้อาวุธปืนซึ่ง ครับยังไงก็ตามการควบคุมก็คงต้องปรับบริเวณเส้นถนนวิทยุกับเส้นถนนราชดำรินะราชดำริเนี่ย มีเต็นท์ต่างๆอยู่นะครับในขณะที่วิทยุเนี่ยโล่งนะครับแล้วก็มีเหตุเกิดขึ้นในจุดเดียวกันที่บริเวณประตูหนึ่งทั้งสองเหตุก็คงต้องปรับ ที่บริเวณจุดประตูหนึ่งแล้วก็บริเวณเส้นวิทยุทั้งเส้นครับ
เป็นการสร้างสถาน